พระแก้วคู่บ้าน ศาลเจ้าปู่คุ้มเมือง หรือเรื่องผ้ามัดหมี่ ประเพณีไหลเรือไฟ ปลาใหญ่ลุ่มน้ำยาม สวยงามโย้ยกลองเลง อำเภออากาศอำนวย มีพื้นที่ทั้งหมด 586 ตารางกิโลเมตร หรือ 365,625 ไร่ แบ่งการปกครองออกเป็น 8 ตำบล 94 หมู่บ้าน มีประชากรทั้งหมด 69,276 คน ร้อยละ 73.56 เป็นครัวเรือนเกษตรกร มีรายได้เฉลี่ย 46,793 บาทต่อคนต่อปี วิสาหกิจชุมชนเป็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในชุมชน เพื่อสร้างเศรษฐกิจฐานรากให้ชุมชนสามารถพึ่งตนเองได้อย่างเข้มแข็ง อำเภออากาศอำนวย มีวิสาหกิจชุมชนที่ขอจดทะเบียนตามพระราชบัญญัติส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน พุทธศักราช 2548 ทั้งสิ้น 51 แห่ง มีศักยภาพระดับดี 12 แห่ง ระดับปานกลาง 32 แห่ง ต้องปรับปรุง 7 แห่ง วิสาหกิจชุมชนสตรีทอผ้าชุมชน 2 เป็นหนึ่งในจำนวนวิสาหกิจชุมชน 51 แห่ง ที่เกิดจากการเรียนรู้ตนเองของชุมชน เพื่อแก้ไขปัญหาชุมชน ให้ชุมชนอยู่ดีมีสุข โดยกระบวนการร่วมคิดร่วมทำ มีการกำหนดรูปแบบและแผนการดำเนินกิจกรรมอย่างเป็นระบบ อาทิ แผนการผลิต แผนการตลาด การจัดการด้านสมาชิก ระบบการระดมทุน การจัดสรรผลประโยชน์ ได้รับอนุมัติการจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชน เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2549 มีสมาชิก 30 คน และมีกลุ่มเครือข่ายการผลิตทั้งในพื้นที่ตำบลอากาศ และนอกพื้นที่ตำบล รวมทั้งสิ้น 12 แห่ง จากกระบวนการเรียนรู้ตนเอง และเรียนรู้จากชุมชนภายนอกอย่างต่อเนื่อง ในการนำภูมิปัญญา ทรัพยากร และศักยภาพมาพัฒนาต่อยอด เพื่อผลิตเครื่องอุปโภคบริโภคกันเองในชุมชน เพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ และสร้างรายได้แก่สมาชิกวิสาหกิจชุมชนอย่างยั่งยืน วิสาหกิจชุมชนสตรีทอผ้าชุมชน 2 ได้กำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ พัฒนาต่อยอดใช้ประโยชน์ วัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น ใช้ทุนทรัพยากรทุกด้านอย่างคุ้มค่าเหมาะสม เป็นทิศทางในการพัฒนาวิสาหกิจชุมชน องค์ประกอบของวิสาหกิจชุมชนสตรีทอผ้าชุมชน 2 มี 5 ประการ ได้แก่ 1. วัตถุประสงค์ของวิสาหกิจชุมชน เพื่อตอบสนองสมาชิกในการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ ส่งเสริมความรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่น สร้างรายได้ การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน 2. กิจกรรม เน้นฐานทรัพยากรชุมชนและภูมิปัญญาท้องถิ่น ได้แก่ ผ้าย้อมคราม ผ้ามัดหมี่ย้อมคราม ผ้าพันคอย้อมคราม ผ้าคลุมไหล่ย้อมคราม ผ้าขาวม้า ตุ๊กตาผ้าเช็ดมือ เสื้อสูทผ้าย้อมคราม กางเกงผ้าฝ้าย กระเป๋าสตางค์ 3. มีข้อตกลงหรือกฎระเบียบของวิสาหกิจชุมชน ว่าด้วยการเป็นสมาชิก ว่าด้วยอำนาจหน้าที่ของสมาชิกและคณะกรรมการ และว่าด้วยการดำเนินงาน การจัดสวัสดิการสมาชิก 4. สิทธิและหน้าที่ของสมาชิกวิสาหกิจชุมชน 5. สิทธิและหน้าที่ของคณะกรรมการวิสาหกิจชุมชน ภายใต้การส่งเสริมสนับสนุนของอนุกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนอำเภออากาศอำนวยนำเสนอผลการดำเนินกิจกรรมและการประกอบธุรกิจ สร้างรายได้ในเชิงประจักษ์วิสาหกิจชุมชนสตรีทอผ้าชุมชน 2 ดังต่อไปนี้ กระบวนการเรียนรู้มีการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอก เพื่อกำหนดทิศทางในการตัดสินใจทำกิจกรรม โดยกระบวนการแบบมีส่วนร่วม รวมทั้งศึกษาเรียนรู้วิสาหกิจชุมชนต้นแบบ เพื่อจัดทำแผนพัฒนาวิสาหกิจชุมชน การบริหารจัดการทุน เน้นการจัดการทรัพยากรการผลิตในชุมชน ความรู้ ภูมิปัญญา ทุนทางวัฒนธรรม ทุนทางสังคมของชุมชนอย่างสร้างสรรค์ เพื่อการพึ่งพาตนเอง มีการระดมทุนจากสมาชิก ปัจจุบันมีทุนเรือนหุ้นจำนวน 66,800 บาท และประสานแหล่งทุนเพื่อดำเนินกิจกรรมสร้างความเข้มแข็งจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ผลิตภัณฑ์จากทรัพยากรชุมชน เพื่อเพิ่มมูลค่าและสร้างรายได้ของวิสาหกิจชุมชน ซึ่งได้รับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน และการคัดสรรผลิตภัณฑ์โอท็อป 3 ดาว 4 ดาว และ 5 ดาว ได้แก่ผ้าย้อมคราม นอกจากนี้มีการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์คำนึงถึงประโยชน์การใช้สอย เพื่อเป็นทางเลือกแก่ผู้บริโภค ได้แก่ ผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ ผ้าขาวม้า กระเป๋า ตุ๊กตาเช็ดมือ เสื้อสูท กางเกง และกระเป๋าสตางค์ การบริหารจัดการวิสาหกิจชุมชน วิสาหกิจชุมชนสตรีทอผ้าชุมชน 2 ได้กำหนดแผนการดำเนินงานเพื่อเป็นกรอบเป้าหมายในการดำเนินงานประจำปี ครอบคลุมทั้งด้านการบริหารจัดการ ด้านการตลาด และด้านการผลิต มีกระบวนการควบคุมและบริหารความเสี่ยงทุกปี จะมีการสรุปผลการดำเนินงาน ทรัพย์สิน สถานะทางการเงินให้สมาชิกทราบ สถานะทางเศรษฐกิจ มีทุนเรือนหุ้นเงินทุนหมุนเวียน จำนวน 73,860 บาท สามารถสร้างงานสร้างรายได้ให้สมาชิกเฉลี่ย 5,000 ถึง 8,000 บาทต่อปี กิจกรรมสาธารณประโยชน์ในการช่วยเหลือชุมชนและสังคม สนับสนุนงบประมาณประเพณีการแข่งเรือและไหลเรือไฟ เป็นจำนวนเงิน 3,500 บาท มอบปัจจัยและสิ่งของในงานวันเด็กเป็นเงิน 500 บาท ถ่ายทอดความรู้การผลิตผ้าแก่นักเรียนและบุคคลทั่วไป
ที่แรกก็ทำย้อมเคมีค่ะ ก็มารวมกันก็ยังไม่รู้จะไปไหนมาไหน แต่ทีนี้ก็มารวมกลุ่มกันก็ทำไปก็ ทำไปทำมาก็ไปไม่รอด ก็เลยมาเปลี่ยนไปจดวิสาหกิจชุมชนค่ะ เพื่อจะหาช่องทางการจำหน่ายสินค้าหรือพัฒนาตัวเองขึ้นมา และต่อมาก็เราก็ทำผ้าย้อมคราม ก็ครั้งแรกก็ส่งคัดสรรปี 47 เนาะได้3 ดาวค่ะ ก็ตอนนี้ก็เลยดีใจก็เลยช่วยกันว่าครั้งแรกได้3 ดาว ต่อไปแล้วต้องเอาอีกครั้งต่อมาได้4 ดาวค่ะ แล้วต่อมา ก็ได้5 ดาว
ในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนที่มาสนับสนุนกลุ่มทอผ้าสตรีชุมชน2นะคะก็ในด้านวิชาการนะคะในด้านวิชาการสนับสนุนกระบวนการมีส่วนร่วมการบริหารจัดการนะคะการบริหารจัดการกลุ่มนะคะ ส่งเสริมการจัดทำแผนธุรกิจ ด้านพัฒนามาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะในการขอมผช.นะคะมผช.การคัดสรรผลิตภัณฑ์คัดสรร จากระดับดาวนะคะของ ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะได้สนับสนุนในด้านการตลาดนะคะส่งเสริมกลุ่มในด้านการตลาดคือ ส่งเสริมการไปจำหน่ายในนอกพื้นที่แล้วก็ทั้งในพื้นที่นอกพื้นที่
ถือว่าเป็น กลุ่มตัวแทนชุมชนกลุ่มใหญ่นะคะในเทศบาลและเทศบาลก็ให้การสนับสนุน ในปัจจุบันนะคะก็เป็นตั้งแต่อดีตที่ผ่านมามีการทอผ้าแบบว่าเป็นทอผ้าแบบกี่แบบดั้งเดิมนะคะแต่ว่าปัจจุบันก็ได้พัฒนาขึ้นมาเป็นกี่กระตุกเพื่อเพิ่มความเร็วในการทอนะคะและก็เพิ่มคุณภาพของ ผลิตภัณฑ์ของผ้านะคะกลุ่มของสตรีทอผ้าชุมชนที่2นะคะก็เป็นประธานกลุ่มใหญ่นะคะของมวลชนของชุมชนในกลุ่มย่อยในเขตเทศบาลนะคะ ซึ่งทั้งหมดก็เป็นกลุ่มย่อยของกลุ่มใหญ่นี้ก็มีทั้งหมดก็5กลุ่มนะคะเป็นลักษณะการทำงานร่วมกันเป็นเครือข่ายของกลุ่มใหญ่ ของสตรีทอผ้าชุมชนที่2ค่ะ
ส่วนของวิสาหกิจชุมชนสตรีทอผ้าชุมชน2นะครับก็เป็นอีกวิสาหกิจชุมชนหนึ่งที่ เริ่มขึ้นจากการต่อยอดภูมิปัญญาของชุมชนนะครับในการช่วยเหลือชุมชนสร้างอาชีพให้สมาชิกนะครับและก็ให้พยายามส่งเสริมให้เขา พึ่งตนเองให้มากที่สุด นะครับซึ่งเราได้รับการสนับสนุนส่งเสริม ในส่วนของภาคีก็ดีในส่วนของภาคเอกชนก็ดีแม้แต่ในเรื่องทุน นะครับก็ได้รับการสนับสนุนจาก ภาคธนาคาร จนกระทั่งกลุ่มนี้นะครับก็เข้าสู่มาตรฐานสมาชิกมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับกลุ่มก็มีความมั่นคงมีความเข้มแข็งจะสังเกตได้จากผลิตภัณฑ์ของกลุ่มที่มีอยู่ณขณะนี้ซึ่ง ได้รับมาตรฐานไม่ว่าจะเป็นมบช.ก็ดีโอท็อประดับ3ดาว4ดาว5ดาว กลุ่มสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้น สมาชิกก็มีความมั่นคงมีรายได้เพิ่มขึ้นประมาณปีละ 5,000 ถึง 8,000 บาทนะครับก็คิดว่าคงจะ ทำให้ สมาชิก และก็กลุ่มมีความมั่นคง ขึ้นต่อไปครับ